สวัสดีค่ะ วิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ความเดิมจากตอนก่อนๆเนี่ยนะคะ เราเห็นว่าทศกัณฐ์พยายามใช้เล่ห์กลเล่ห์อุบายอะไรต่างๆ แล้วก็พ่ายแพ้ติดต่อกันมารัวๆๆๆหลายตอนเลยนะคะ ซึ่งตอนล่าสุดเนี่ยก็คือเสียมายราบไปแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทศกัณฐ์จะแก้ปัญหานี้ยังไง ทศกัณฐ์จะออกมาสู้รบกับพระรามหรือไม่ออกมานะคะสำหรับวันนี้เชื่อว่าทุกคนติดตามวิวครบทุกช่องทางแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook Twitter หรือว่า Instagram นะคะ พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ จากตอนที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ ตอนนี้หนุมานฆ่ามายราบหลานรักของทศกัณฐ์ตายไปแล้วใช่ไหมคะ มายราบที่เป็นยักษ์ที่ค่อนข้างเก่งเนี่ยก็โดนหนุมานฆ่าตายไปแบบง่ายๆเลยซะอย่างนั้นนะคะ แล้วหนุมานก็ตั้งไวยาวิกขึ้นมาเป็นกษัตริย์ครองเมืองบาดาลแทนมายราบใช่ไหมคะ ส่วนตัวเองก็กลับไปรายงานตัวกับพระรามค่ะ เหตุการณ์ที่กรุงบาดาลหลังจากนั้นนะคะ แน่นอนว่าพวกทหารต่างๆที่ทศกัณฐ์ส่งมาเนี่ยที่เป็นเหมือนกับว่าคนส่งจดหมงจดหมายก็ตกใจนะคะ ที่มายราบตายแล้ว แล้วก็แน่นอนว่าตัวเองเป็นฝ่ายทศกัณฐ์ก็ต้องกลัวใช่ไหมคะว่าเฮ้ยไวยาวิกที่ขึ้นมาแล้วหนุมานเป็นคนตั้งเนี่ยจะทำยังไงกับตัวเองต่อ ดังนั้นค่ะทหารพวกนี้ก็เลยเปิดกลับกรุงลงกาไปหมดเลยนะคะ วิ่งกันแทะๆๆๆกลับไปไปถึงกรุงลงกาค่ะ แน่นอนว่าก็ต้องไปรายงานทศกัณฐ์ใช่ไหมก็เล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยว่าโอ้นี่นะหลานท่านทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สะกดทงสะกดทัพจับพระรามมาได้แล้วกำลังจะจับไปต้มกิน ปรากฏว่ามันมีลิงตัวหนึ่งชื่อหนุมานบุกลงมาฆ่าหลานท่านตายไปแล้วซะอย่างนั้น แล้วก็ตั้งไวยาวิกขึ้นมาเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงบาดาลมาซะแล้ว ตอนนี้เราจะทำยังไงดีทศกัณฐ์นะคะ ได้ยินอย่างนั้นทศกัณฐ์ตกใจมากทศกัณฐ์แบบ มายราบที่เก่งมากถอดหัวใจได้เหมือนข้าเลยตายไปแล้ว นึกสภาพว่าแทบทั้งเรื่องเนี่ยนะคะ มีแค่ทศกัณฐ์กับมายราบที่ถอดหัวใจที่เด่นๆน่ะแล้วแบบตัวนึงตายไปแล้วตายแบบง่ายๆเลยหนุมานแค่ไปค้นๆหัวใจแล้วขยี้ปึ๊ดตายทศกัณฐ์แบบแย่แล้วเราจะทำยังไงดี เราจะสร้างกลอุบายอะไรอีกก็ไม่ได้แล้วเพราะว่านี่เรากลอุบายติดกันมาเยอะมากแล้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขี้ขลาดแล้วศัตรูมันจะได้ใจไม่ได้และเราจะต้องยกทัพออกไปรบแล้ว ทีนี้จะยกทัพออกไปรบเนี่ยจะให้ใครเป็นแม่ทัพดีนะ เพราะว่าเวลาจะยกทัพไปรบเขาก็ต้องมีแม่ทัพต่างๆใช่ไหมคะจะให้กษัตริย์ออกไปเลยตั้งแต่ครั้งแรกมันก็แบบเหมือนไม่มีเกียรติเท่าไหร่อ่ะประมาณว่าเฮ้ยไม่มีลูกกระจอกในเมืองแล้วหรอทำนองนั้นนะคะ ซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยก็มองไปรอบๆเมืองมองไปมองมาตัดสินใจว่าเอาละยักษ์ตนนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว ยักษ์ตนนั้นนะคะ ก็คือกุมภกรรณน้องชายของทศกัณฐ์นั่นเองเพราะว่ากุมภกรรณนี่เป็นยักษ์ที่ค่อนข้างจะเก่งกาจนิดนึงทศกัณฐ์เนี่ยก็ให้สาวใช้ไปเรียกกุมภกรรณเข้ามาหาตัวเองนะคะ พอไปเรียกมาถึงกุมภกรรณก็ถามว่าอ้าวสวัสดีพี่เรียกผมมาทำไมหรอมีอะไรทศกัณฐ์นะคะก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กุมภกรรณฟังค่ะว่าอ๋อนี่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นพี่ส่งเบญญากายไปเบญญากายก็ทำไม่สำเร็จส่งสุพรรณมัจฉาไปสุพรรณมัจฉาก็ทำไม่สำเร็จพี่เพกก็หนีไปอยู่กับมันอีกยกฉัตรฉัตรก็โดนหักโอ้ขนาดมายราบยังไม่รอดเลยดังนั้นเห็นว่าเป็นทีของน้องแล้วแหละที่น้องจะต้องแสดงฝีมือยกทัพออกไปรบกับมันนะคะซึ่งกุมภกรรณพอได้ยินอย่างนั้นกุมภกรรณแบบท่านพี่ครับพี่จำได้ไหมว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันเกิดจากอะไร คือปกติเนี่ยนะเวลาเราจะยกทัพไปรบอะไรอย่างนี้มันก็คือเรื่องการแย่งที่ดินการแย่งทรัพย์สมบัติแย่งอะไรซึ่งเป็นเรื่องของการปกครองแต่ในที่เนี้ยแย่งผู้หญิงอะคือเรื่องไร้สาระมากแค่แบบพี่ไปแย่งเมียเขามาเอานางสีดาคืนเขาไปเถอะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้จบศึกอย่างง่ายดายเลยดีไหมแล้วพี่จะได้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมด้วยคิดว่าทศกัณฐ์นี่อย่างนั้นทศกัณฐ์ยังไง ทศกัณฐ์บอกไม่ได้น้องรักพี่ไม่เห็นด้วยเลยคือนี่จริงๆแล้วเรื่องประเด็นมันไม่ใช่เรื่องของนางสีดาเลยนะประเด็นมันคือเรื่องของสมณขาน้องสาวเราต่างหากน้องสาวเราเนี่ยออกไปแล้วไปโดนเขารังแกตัดมือตัดแขนตัดขาคือเลือดวิ่นมาทั้งตัวแล้วดูทูตขอนตรีเสียนก็ตายไปอีกแล้วลูกพี่เนี่ยทั้งพันคนที่เฝ้าสวนเนี่ยนะก็โดนฆ่าตายหนุมานเผาเมืองอีกองคตก็มาหยามพี่ฆ่าสีเสนาพี่ยอมไม่ได้หรอกกุมภกรรณยกทัพออกไปรบเถอะกุมภกรรณได้ยินอย่างนั้นนะคะก็ยังไม่พอกุมภกรรณก็ยังเถียงกลับอีกประมาณว่าพี่แต่จริงๆแล้วอะน้องเรามันช่วยเองนะซึ่งแอบบอกตรงนี้นะคะว่ากุมภกรรณนี่เป็นยักษ์ที่ค่อนข้างปากจัดเลยทีเดียวนะกุมภกรรณด่าสะใจมากขออนุญาตอ่านกุมภกรรณเนี่ยพอได้ยินพี่พูดถึงน้องสาวสมณขากุมภกรรณด่าเช็ดทันทีเลยด่าไว้ว่าอันน้องของเรานี้หนักนักทรรักเกี้ยวชายให้ขายหน้าชั่วชาติกว่าหญิงทั้งโลกาแล้วกลับมาว่าเอาแต่ดีพระองค์เชื่อฟังคำมันให้เสียทันเสียศักดิ์เสียสีสงครามจึงตามถึงบุรีเพราะอีอัปรีจันไรโอ้แรงไหมกุมภกรรณด่าน้องตัวเองประมาณว่านี่พี่พี่ไปเชื่ออีสมณขาสมณขามันหลอกพี่มันไปยั่วผู้ชายแล้วไม่สำเร็จมันก็เลยชักศึกเข้าบ้านพี่ไปเชื่อมันได้ยังไงอยากนะด่าขนาดนี้นะสะใจไหมถามว่าทศกัณฐ์ฟังแล้วเชื่อไหมทศกัณฐ์ไม่เชื่อนะคะทศกัณฐ์ชี้หน้าด่ากุมภกรรณทันทีเลยค่ะประมาณว่าแบบแกนี่แกไอ้ขี้ขลาดแกฟังแค่เนี้ยคือแกกลัวตายใช่ไหมคือได้ยินแค่เรื่องแค่นี้ก็แบบไม่เอาไม่ยกทัพส่งคืนไปเถอะอะไรต่างๆถ้าสมมติว่าขี้ขลาดมากนะก็ทำแบบพี่เพกเลยสิออกจากเมืองของเราไปแล้วไปร่วมกับศัตรูเลยไหมไปอยู่กับพระรามไปเลยจะได้ไปอยู่กับพี่เพกกุมภกรรณได้อย่างเงี้ยนะคะกุมภกรรณตกใจมากกุมภกรรณยกมือไหว้ทศกัณฐ์เลยประมาณว่าน้องก็เตือนเฉยๆคือถ้าพี่ไม่ฟังน้องก็ออกไปรบให้ก็ได้ยังไงพี่ก็เป็นแบบเจ้าเหนือหัวของน้องอ่ะเดี๋ยวน้องออกไปรบให้ก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋าว่าแล้วนะคะกุมภกรรณก็ออกไปค่ะแล้วก็จัดทงจัดทัพอะไรเรียบร้อยแล้วก็ยกทัพออกไปตั้งรออยู่หน้ากองทัพพระรามค่ะแน่นอนนะคะว่าฝั่งกุมภกรรณยกทัพออกมาแล้วฝั่งพระรามนี่ก็ต้องรู้ใช่ไหมคะเพราะว่าได้ยินเสียงอะไรต่างๆแบบว่าดังสะเทือนเลื่อนลั่นไปหมดซึ่งแน่นอนว่าฝั่งพระรามก็ต้องสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นใครยกทัพออกมาเอ๊ะจะเป็นทศกัณฐ์ยกออกมาเองหรือเปล่านะซึ่งจริงๆแล้วนะคะวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะรู้ได้เนี่ยก็ส่งกล้องสอดแนมไปดูสิง่ายที่สุดแล้วนะเดินออกไปแล้วก็แบบเออใครมานะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถามว่าฝั่งกองทัพพระรามทำยังไงคะที่จะรู้ว่าใครคือคนที่ออกมารบกับตัวเองวิธีที่กองทัพพระรามใช้นะคะง่ายกว่านั้นค่ะก็คือหันไปถามพี่เพกค่ะว่าพี่เพกใครมาเนี่ยบอกข้าได้ไหมซึ่งพี่เพกนะคะก็เอาดวงชะตาอะไรต่างๆไปดูดวงมาจุดๆๆอ๋อวันนี้คนที่ยกทัพออกมาเนี่ยคือกุมภกรรณกุมภกรรณเป็นพี่ชายข้าเองเป็นคนที่มีคุณธรรมมากๆไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงยกทัพออกมารบสงสัยว่าทศกัณฐ์จะต้องบังคับให้กุมภกรรณของข้าเนี่ยออกมาแน่ๆเลยปกติกุมภกรรณเนี่ยน่าจะห้ามทศกัณฐ์รบกวนพระองค์อะไว้ชีวิตกุมภกรรณได้ไหม นะพอได้ยินอย่างนั้นนะคะพระรามก็แบบเออเชื่อพี่เพกไงพระรามก็เอาจริงเหรอเอางี้ละกันข้าให้โอกาสนะเจ้าในฐานะน้องชายของกุมภกรรณเนี่ยออกไปเจรจากุมภกรรณก่อนถ้ากุมภกรรณยอมแพ้ข้าจะไว้ชีวิตกุมภกรรณพี่เพกนะคะก็มีการเดินออกไปนอกกองทัพไปหากุมภกรรณก่อนเลยไปถึงก็สั่นพี่เพกนี่จะมีความขี้กลัวนิดนึงตัวสั่นไป
ซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
ไปถึงพี่เพกก็ทักกุมภกรรณก่อนเลยค่ะแบบเออสวัสดีครับพี่ครับผมมาคุยกับพี่ครับถามว่ากุมภกรรณฟังไหมเนื่องจากกุมภกรรณเป็นยักษ์ที่ค่อนข้างปากจัดรู้สึกว่าด่าแทนไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ขออนุญาตอ่านอีกรอบตอนนี้อ่านเยอะหน่อยนะกุมภกรรณนะคะด่าพี่เพกว่าจึงว่าเหวยไอ้ทรรักชั่วช้าอัปลักษณ์โมหันธรรมดาพี่น้องผิดกันไม่ช้าพลันก็จะกลับคืนดีถึงมาท่าองค์พระเชษฐาโรธาขับไล่มึงหนีญาติวงพงษาก็ยังมีเหตุใดอสุรีจึงไม่ไปกลับมาเข้าด้วยรักรามบอกความตื้นลึกทั้งปวงให้จะแกล้งฆ่าพงพันให้บรรลัยมหากูใหญ่ไอ้อัปรีนะกุมภกรรณด่าอีกแล้วนะคะด่าแรงเลยทีนี้ด่าประมาณว่าเฮ้ยนี่พี่น้องทะเลาะกันปกติอะแป๊บเดียวเขาก็ดีกันแล้วนี่ทะเลาะกันแล้วไปอยู่กับศัตรูทำไมคือจริงๆแล้วญาติเราก็ตั้งเยอะตั้งแยะจะหนีไปอยู่กับมายาลาบสักสามวันเจ็ดวันให้พี่หายโกรธก็ได้อยู่ดีๆเนี่ยหนีมาอยู่กับฝ่ายศัตรูหนีไปไม่พอบอกเขาหมดเลยว่าเรามีจุดองจุดอ่อนยังไงแกนี่มันเลวจริงๆฝั่งพี่เพกนะคะกลัวก็กลัวแต่ว่าใจสู้พี่เพกก็แบบขอโทษค่ะพี่คือผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมนุษย์สองคนนี้เป็นพระนารายณ์อวตารนะผมก็เลยต้องมาอยู่กับเขาแล้วท่านพระรามเนี่ยนะก็ยังบอกมาอีกบอกว่าคือพี่เป็นคนมีคุณธรรมถ้าสมมติว่าพี่ยอมแพ้ตรงนี้นะแล้วหยุดเนี่ยเขาจะไว้ชีวิตเท่านั้นยังไม่พอเมื่อเราชนะได้กรุงลงกามาแล้วอ่ะเดี๋ยวพระรามจะให้พี่อ่ะขึ้นมาปกครองกรุงลงกาแทนทศกัณฐ์ยอมแพ้เธอหยุดตรงนี้จะได้รักษาชีวิตตัวเองเอาไว้คิดว่ากุมภกรรณฟังไหมกุมภกรรณไม่ฟังนะคะกุมภกรรณด่าเปิงทันทีเลยประมาณว่าโอ๊ยตอแหลนี่ฉันจะบอกอะไรให้กรุงลงกามีกี่เมืองมีเมืองเดียวแกเนี่ยเป็นไส้ศึกคิดว่าเวลาเขาชนะเขาจะให้ใครปกครองกรุงลงกาก็แกไงแล้วยังมาสัญญาให้ฉันปกครองกรุงลงกาอีกกรุงลงกามีแค่เมืองเดียวจะมาให้คนสองคนปกครองได้ยังไงแค่นี้ก็รู้แล้วว่าตอแหลเท่านั้นยังไม่พอนะมาบอกว่าตัวเองเป็นพระนารายณ์นี่ข้าเรียนมาเรียนปกรณัมต่างๆมาอย่างดีพระนารายณ์เนี่ยนอนอยู่ที่เกษียรสมุทรมีบัลลังก์หน้าแล้วก็มีสี่มือถือสังจักรคทาธรณีจะมาบอกว่าเป็นมนุษย์เดินดินถือลูกศรเดินแกว่งไปแกว่งมามันใช่ที่ไหนอย่ามามั่วนี่ถ้าคิดว่าเจ้านายเจ้าเป็นพระนารายณ์จริงนะเอาปริศนาธรรมเนี้ยไปบอกพระรามสิถ้าสมมติว่าแก้ปริศนาธรรมนี้ได้นะแปลว่าเป็นพระนารายณ์จริงๆไม่ได้ตอแหลปริศนาธรรมของข้าเนี่ยนะไม่ยากอะไรเลยแค่นี้ชีโฉดหญิงโหดมารยาช้างงารีชายทรชนถ้าแก้ปัญหานี้ได้นะแปลว่าฉลาดพอและแปลว่าเป็นพระนารายณ์จริงๆอ่ะกลับกองทัพไปกลับไปกลับไปเลยซึ่งพี่เพกนะคะก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยกลับกองทัพไปค่ะแล้วก็ไปรายงานให้พระรามฟังแบบนี้ซึ่งคิดว่าทุกคนได้ยินปริศนาเมื่อกี้แล้วทุกคนรู้สึกไงทุกคนก็แบบเฮ้ย แปลว่าอะไรอะแปลว่าอะไรไม่เข้าใจเลยพระรามก็คิดไม่ออกพระลักษณ์ก็คิดไม่ออกพี่เพกเองก็คิดไม่ออกนะคะเอาไปปรึกษากับเหล่าลิงทั้งกองทัพคิดกันยังไงคิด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 ยังไงก็คิดไม่ออกค่ะสุดท้ายปรึกษาไปปรึกษากันมาก็เลยตกลงกันว่าองคตเนี่ยเป็นลิงที่ฉลาดให้องคตไปหลอกถามกุมภกรรณดีกว่าดังนั้นก็เลยส่งองคตออกไปค่ะองคตออกไปถึงก็จัดการทำเหมือนตอนที่ไปหาทศกัณฐ์เลยเอาหางเนี่ยวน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 รอบก้นตัวเองแล้วก็นั่งขึ้นมาเป็นแบบองคตสูงสูงให้สูงเท่ารถของกุมภกรรณไปถึงก็ทำท่าเยาะเย้ยกันเลยประมาณว่าเฮ้ยกุมภกรรณทายปัญหาเรามาเหรอง่ายมากปัญหาเนี่ยมันตอบได้ตรงๆเลยคิดว่าเราไม่รู้เหรอเนี่ยพระรามของเราเนี่ยแก้ปัญหานี้ได้เรียบร้อยแล้วแต่จะมาให้เฉลยตรงนี้มันไม่เหมาะสมเท่าไหร่เอางี้ไหมเจ้าเฉลยมาเลยแล้วเดี๋ยวมาดูว่าตรงกับที่พวกเราคิดไว้ไหมแม่มีความหลอกถามนะคะซึ่งถามว่ากุมภกรรณรู้ทันไหมกุมภกรรณเป็นยักษ์ที่ฉลาดค่ะกุมภกรรณบอกโอ้ไม่ต้องมาหลอกถามซะให้เข็ดหรอกคือแบบโอ้ตอบไม่ได้ก็ตอบไม่ได้ก็บอกเราไม่ใช่พระนารายณ์จริงๆข้าจะเฉลยให้ฟังก็ได้นะถ้าอยากรู้จริงๆอ่ะคือชีโฉดหมายถึงพระรามบวชอยู่ดีๆก็ปล่อยเมียตัวเองอยู่ที่กุฏิจนเขามารังแกได้จนตัวเองเนี่ยต้องมาตามไล่รบกับชาวบ้านผิดวิสัยนักบวชสุดๆเลยหญิงโหดมารยาหญิงมารยานี่เดาไม่ยากน้องสาวเราเองแหละสัมมนักขาไงเที่ยวจีบผู้ชายไปทั่วโอ้ไร้สาระช้างงารีเนี่ยนะหมายถึงทศกัณฐ์ช้างงารีนี่คือช้างที่งาแบบพุ่งออกมานะคะก็คือเป็นพวกช้างที่แบบวัยหนุ่มกำลังคึกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนที่หาเรื่องชาวบ้านไปทั่วนี่หมายถึงทศกัณฐ์และสุดท้ายนะคะชายทรชนคนคนนี้หมายถึงพิเภกที่ทรยศแบบว่าญาติโกโหติกาตัวเองทั้งหมดแล้วมาเข้ากับพระรามชัดไหมกลับไปบอกพระรามซะดีๆนะองคตได้ยินอย่างนั้นนะคะก็ยังพยายามตีหน้าเป็นแบบ poker face อยู่นะประมาณว่าปริศนาแค่นี้รู้อยู่แล้วแม่เราก็ฉลาดเหมือนกันเรารู้สิไม่ต้องมาแกล้งบอกว่าเราไม่รู้หรอกเจ้าเนี่ยนะโอหังมากพระนารายณ์อุตส่าห์ให้โอกาสที่เจ้าจะรอดชีวิตแล้วแต่เจ้าเนี่ยกลับไม่รู้สึกตัวข้าจะกลับไปรายงานพระนารายณ์ว่าเจ้าเนี่ยปากเสียด่าทุกคนว่าแล้วนะคะองคตก็กลับไปรายงานพระรามให้ทุกคนได้รู้ปริศนาคำทายค่ะซึ่งพระรามก็มีความหันไปถามพิเภกประมาณว่าไหนบอกว่าพี่เป็นคนมีคุณธรรมไงไหนบอกว่าไปเกลี้ยกล่อมได้ไงนี่เขาด่าแสกหน้ามานี่รู้ตัวปะเนี่ยนะคะดังนั้นพระรามก็เลยบอกว่าไม่ได้เราต้องส่งใครสักคนออกไปรบแล้วก็ฆ่ากุมภกรรณทิ้งค่ะเพราะว่ากุมภกรรณไม่เชื่อฟังคำเตือนที่เตือนไปแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันในอาทิตย์หน้าค่ะว่าศึกกุมภกรรณครั้งที่หนึ่งซึ่งเป็นศึกแบบ official ครั้งแรกระหว่างทัพฝ่ายพระรามกับทัพฝ่ายทศกัณฐ์จะเกิดอะไรขึ้นนะคะวันนี้วิวคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ยาวพอสมควรแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆจากเคสเนี้ยรู้สึกไหมว่ากุมภกรรณเป็นยักษ์ที่ฉลาดจริงๆแล้วเป็นยักษ์ที่แบบมีคุณธรรมอะแต่ว่าคุณธรรมของเขาอะอาจจะวางอยู่แตกต่างจากคนอื่นคือคนอื่นเนี่ยอาจจะมองว่าคุณธรรมคือหลักธรรมว่าต้องคืนเมียต้องนู่นต้องนี่แต่กุมภกรรณอะนึกถึงหน้าที่ของตัวเองเป็นหลักต่อให้มันขัดกับคุณธรรมขัดกับความดีที่ตัวเองทำมาตลอดชีวิตแต่หน้าที่ของกุมภกรรณคืออะไรในฐานะประชาชนชาวเมืองลงกาก็คือต้องเสิร์ฟทศกัณฐ์ให้ถึงที่สุดไม่ว่าทศกัณฐ์สั่งอะไรเพราะทศกัณฐ์เป็นเจ้าชีวิตดังนั้นเมื่อทศกัณฐ์สั่งให้ออกไปรบแม้ว่าจะขัดกับอุดมการณ์ส่วนตัวแต่กุมภกรรณก็เลือกออกไป รบในที่สุดค่ะแตกต่างจากพิเภกที่พิเภกเนี่ยอาจจะทำตัวดีในฐานะที่แบบคุณธรรมความดีความเลวแต่ถ้ามองในมุมของหน้าที่ของหน้าที่ที่เป็นประชาชนชาวเมืองลงกาเนี่ยพิเภกทำข้อนี้ได้แย่กว่ากุมภกรรณนะคะวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ